บันเทิง
แล้ว
เพื่อสโลว์มาให้เบิ่งอีก สวัสดีครับพี่น้องผม มื้อนี้ก็พ้อกันแต่เช้าเติบพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาไกลเติบครับนี่ หาเลาะยิงปลาคือเก่า แต่ว่าจักเขาเอิ้นอิหยังบุ
โอ้
มาหาพรานจิ๋วครับมื้อนี้บุกบ้านพรานจิ๋วเลย
สวัสดีครับ
ครับ
พรานไอ้กับพรานโก้ครับพี่น้อง พออมมาผู้เดียวกับพรานเต่าบ่ได้มาเลยมื้อนี้แต่บ่แน่อาจจะมาทีหลังบุกเดียวเลย <laughs> มาฮอดหม่องฮอดไม้เลย เดี๋ยว2,000อยู่นี่สิพาเข้าไม้พี่น้อง
พานำทาง
มาฮอดหม่องแล้วครับนี่ซาเล้งบุกฮอดหม่องเลย เขาเอิ้นหนองหยัง
โอ้
หนองออก บ้าน
มันให้
นนไห้พี่น้องเลย หนองออกบ้านนนไห้ น้ำใสดีๆตัว แต่ว่าน้ำแกงเขาบ่คือนี่
เขา
เขา
เขาอยู่บ่
เรื่อยๆ
ก็อากาศก็จะบ่ปานใดดอกพี่น้องนี่ ครึมๆแดดๆมาฮอดหม่องฮอดไม้แล้วไปพี่น้องเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่ไม้เลยเดี๋ยวสองจิ๋วนี่สิพาเข้าไม้ครับ
ไป
ไป ลุย เดี๋ยวพ้อกันอยู่ไม้เลยครับ มาพี่น้องขึ้นมาแล้วเรียบร้อย พรานโก้กับพรานไอ้ก็อยู่ใกล้ๆนี่ครับ พรานไอ้พี่น้องเอ้ย <laughs> เขียนอูอันตานจนแต่ว่าโก้อยู่ข้าง ทางขวามือพี่น้องทางพี่บ่เห็นดอก แดดที่ออกว่ามือนี่ แต่ว่าเอาเป็นแต่ฝนตกถึง เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งนำกันครับ เป็นแต่มีปลาอยู่พี่น้อง โอ้ อีกาเนี่ยว่า มีแต่อยู่ทั้งปุ่นทั้งผีมีกันเว้ย เดี๋ยวติดตามครับ เสียงพรานโกดึกพี่น้องเอ้ยเสียงห้องไว้ๆอยู่ เอาออกเอาขึ้นมาแล้ว ใส่ โอ้ยมันมาสิเห็น โอ้พรานโกดึกก่อนหมู่เลยพี่น้องเอ้ย พรานจิ๋วรุ่นเล็กสัตว์ก่อนหมู่เลย เฮ้ยเอามาดูดิ นี่นะเอามานี่นะมันลงไปเยาวลงไปโถลงไปยัง นี่ลงมันมองขึ้นเนี่ย เอ้ย โอ้ บุย4 กิโลพุ่นวะ <laughs> กลางหัวโอ้แล้วก็ยิงพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวคนนี้อยู่พี่
เบ้ยมันจิ๋วดึกแล้วครับ
ถือเบิ่ง
โอ้มาตรฐานบ่ได้ลงไปท้ายแล้ว
กลาง
3 กิโลกว่าอยู่เอ้าคือสีนี่วะปลาโดอยู่แถวนี้ไหม
ตัวเขียวนะตัวเขียว
แม่ลูกดอกมันออกอยู่พี่น้อง <laughs> แจ๋ว ไปเข้าไม้ต่อ บื้อมาตรฐาน โอ้ แดดออกแล้วพี่น้องเอ้ย ลุยตัวครับแต่ว่าปวดดากไว้ <laughs> หาแนวห้องกด โอ้ มาตรฐานครับ พันจิ๋วพันโกดึกก้อนหมูเลย เสียงห้องอยู่กากกากอยู่ห้องว่ามันห้องอย่างที่เห็นหรอก <laughs> โดดโดด เสียงน้อยๆว่าเสียงกล้องสะเทือนอยู่พี่น้องเอ้ย ฮะพี่น้องลงมาแล้วครับ มาเบิ่งพันจิ๋วดึกจุบจับจุบจับ <laughs> โอ้เอาขึ้นแล้วตัว ดึกอีกแล้วพันไอ้ดึกพี่น้องมาดิ
โอ้ยมาตาย
โอ้ย นั่งอยู่หันบ่ได้ ป่าเลยพี่น้อง เห็นอยู่บ่ได้ยิง ใส่
มาตายครับ
พูดพันไอ้อยู่ทั้งหมดพี่น้อง โอ้ยโก้น้อยลงเอาไว้ จะดู เสียงดินสันดินฝักยางแห้งเลย
ปานใจ
2 โลหน่อย
ระวังน้ำ
กลางบ่ยิงไกลเลย
โอ้ได้ลงน้ำ
เดี๋ยวลงน้ำน้ำไม่เลยบอก
น้ำเลย
น้ำเ
เย็นดี
ย็นดีน้ำ
เขียวย่องเลย ใส่ตัวหนึ่งอยู่ไหน
ฝุ่นอยู่เลย
อยู่รถดิโอ้ย
หน่อยก็ของพันกูอีก
ตัวนี้มันตัวใหญ่ไปไหน
ปิ้งปิ้ง
เดี๋ยวอมไว้พุ่นแล้ว
ใต้ท้อง
ใต้ท้องเลยโอ้ยผูกกัน หนาไก่ตัวนี้ นี่บอกลูกเราเฮ็ดไหม
ยิ่งปนวนจันทร์พนาวา
โอ้
โอ้ย
ยิ่งกว่ายังก็
ยิงปานนจันทร์เนี่ยยิงตั้งสองเที่ยยิงมาถูกอยู่เลิกแห้ง
เว้ย บนอีศพติเนาะ
บัวหางบ่แดงนี่ขาวนวลเลยนี่
ติ อ้าวมีหอดนวลจันทร์พี่น้องเลย
ไปเขาเอาไปสั่ง
คนลงเอาป่าไปเดี๋ยวเขาสั่งพร้อมกันทีเดียวเอาใส่รถเอาสาวลูกใส่ละ
เสียง
สาวเสียง
สาวเสียง
เป่าอีกได้อยู่
ไปที่คืนไปต้นน้ำย่างเพราะท่านลงเลย
ไป ใส่ ตัวนั้นอยู่ใส่เกาะอยู่รถ
อยู่รถครับอยู่รถ
ไปย่างไป สาวเสียกัน เอ้ย หาหมองนั่งไม่ก็ได้พี่น้องเอ้ย นี่รถก็อยู่ใกล้ ได้อมแล้วงั้นนี่ เอาถืออันนี้มาทำไม
เอา
ไว้ได้ โอ้พันจิ๋วดึกเด้อพี่น้องเอ้ยพี่อมบ่ได้ดึกจักเทียอยู่ ฝุ่นตัวนึง พันโก้ดึกแม่ตัวนั้นไหมใส่รถไว้อีกเรียบร้อย เอาลงมาพี่ เพีย บ้านไปตายตัวนี้ ฮะ บ้านได้มุมมือเลยพี่น้องนี่สองแต้มแล้ว
แม่นสิหัวแต่เที่ยงนึงติ
บ้านเทียงดอกพระเขาได้ยินเสียงพระตีกลองอยู่มัน พระตีกลองเพ่น สองแต้มแล้วพี่น้อง <laughs> เฮ้ยพันโก้ดึกตัวนี้ครับนี่ตัวบักเขือนี่ พันไอ้ตัวนี้ครับ จะได้เข้าไม้ไหมอีกก่อนพี่น้องไอ้ไม้นั่น
ฟัง
เห็นป่าอยู่แต่ว่าบ่ได้ยิง เดี๋ยวมาลุ้นต่อพี่น้อง <laughs>
หมานแล้วมื้อนี้
เดี๋ยวอมแล้วมันวะ
แม่น
พันจิ๋วมาตรฐานพี่น้อง พันเถ่าว่าได้เกิดอยู่ มาพี่น้องบัด เขาไม้นี่น้องมึง ขามมาแต่ฟังพุ่นครับ เลยออมมาฟังนี่ พุ่น สองจิ๋วนั่งอยู่น้ำกัน ยังยิงประตองไก่แล้ว ประตองไก่ปลาจังได้ลอยมากท่านมันขึ้นแบบไหนขึ้นลอยขึ้น ขาวโลกเลยติ ไอ้ ขึ้นลอยขาวโลกเลยนะ
เห็นตัวมาตะลึกลึกเล้งเอาเลยนี่
ปื้อ
บัดนี้ยิงลงไปแล้วก็เลียนฮอดบ่หลบ
ปลาบ่เคยถือยิงจักเทียมก็เลยเป็นนั่น ปลาไก่พี่น้อง ลอยน้ำใสๆหมดเร็วเห็นหมดแล้ว ขึ้นต้นกันหุ่งน้อยพี่น้องเอ้ย ปีนมาว่าซั่น เดี๋ยวมันลุ้นบนกันพี่น้องสิมีตัวบ่ แดดๆครึมๆคือเก่าน่ะ ป่านวลจันทร์พี่น้อง แต่ว่าอยู่ลึกๆว่ามันป่านวลจันทร์ อยู่ใกล้ๆ แต่ว่า เมื่อกี้คือยังเห็นอยู่นี่พี่น้อง หายไปเสียแล้ว มันนวลจันทร์มันอีศพนะพี่น้อง ฟ้านุ่นจันตัวนั้นน่ะลบด้วยมันนึง คือถือกนี่เด้ เอาถือกอีเลีย เอาถือก ปลานวลจันทร์คือปลาอีชบนี่ละ ถือกพี่น้องนึกว่าถือกมันก็ยังรวยอยู่ โอ้ บ่เดี๋ยวมันลอยลุหยุดเล็กๆพอแล้ว มาซ้ำไปได้ จังไดก็ได้ซ้ำแท้ เดี๋ยว หอยผาพี่น้อง อย่ามันหลุดนะ โก้ไปใส่ เอ้าคือบดินหรอบัด โอ้ยังอยู่ นึกว่าถือเนี่ยมันเล่นเกี่ยว เลยเนาะพอจะยิงเดียวไหม โอ้ เกือบหลุดมือพี่น้องเลย หลอดเกือบหลุดมือ มาบ่อยากสู้อันนั้นปะเด้ เอาของบวชซะเด้อนี่นะ โอ้ โอ้ยของซะเนาะพี่น้อง ยันเขาหลุดไหม โอ้ยอย่า ต้องเล่นกับเขาก่อน โอ้ยเห็นตัว มาเร็ว เร็ว บอกพานโกกับพานไออยู่ไกลนี่พี่น้อง มาด่วน มาเร็ว ปลาบดินแล้วพี่น้อง เป็นโนนจันทร์อีหลีเลย นี่มานี่ เร็วๆสาวมาไกลแล้วนี่ ซ้ำไว้ก่อน คือมันทะลุอยู่เลย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้นี่นวลจันทร์แท้
นี่
ถึกเต็มอยู่
โอ้ยทะลุอยู่แม่นวะ ฮะ
ทีละนวลจันทร์ของแท้
จำบ่
ซ้ำเลยคือว่าได้ซ้ำเลย คือลูกอยู่ไส
จำตัวสิ
ฮะ
เดี๋ยว เข้า
จำมันไม่ได้นะตรงไหน
บ่ทันเห็นลูกดอกเด้ไอ้
ทำเลย
ซ้ำเลย
บ่ถือ
<laughs> โอ้ยเอาอีกแล้ว จังโก้
โอ้ยยิงปอสองตัวบ่ถือเลย
เอาซ้ำ
โอ้ยมันจะรุดมันจะรุด ซ้ำจะไหนซ้ำบ่ถึก
ซ้ำมันถามอ่ะ
เอาขึ้นซะ
บ่เหลือ
<laughs> นี่บันเทิง
บ่หลุดบาด
น้ำมาได้แล้ว
<laughs>
โอ้จอบเอาจนได้
บันเทิงบันเทิงโอ้นึกว่าบ่โดนไหมพี่น้องเอ้ย
โอ้ยยิงถึงสองสามเทียแล้ว
บักไก่เว้ย
ยิงมาถือเจ๊เทีย
โอ้ขามไปเลยว่ะ
อู้
อ๋อนี่ยังรุ่นนี้ยังมา3 โลยังวะ
ยกขึ้นยก
อันนี้สองเดี๋ยวเรา
เอาขึ้นเลย
โอ้ย โอ้ยบ่หลุด
บ่หลุดดอกเพราะว่ามันทะลุเนาะ <laughs>
เอาให้แน่ใจเห็นดิ
เอ้ยบันเทิงซ่อมไอ้ซ้ำแล้วมันเจียวแล้ว
โอ้ย นี่รุ่นนี้นี่วะ
เออ
กลางสูงเลย
โอ้ช็อตนี้เงาเลยพี่น้องเอ้ย
นั่ง
เสร็จละ
บันทึกแค่
เสร็จละเดี๋ยวโอ้เห็นมันนอกกล้อง นี่ ใส่ถึกใส่ของพ่อใหญ่ถึกใส่
นี่ หาง
เออเล่นอยู่นึกว่าบ่โดนไหม โอ้ยกล้องจับได้บ่
ยี่สุกแค่ตัวเห็นอยู่หันแต่ว่ามันจันนี่ละยิงมาถือ
มันมีสองตัวเด้
กูเลย
มีสองตัว
เดินจนดู
<laughs> เล่นจนวิ่นพี่น้องเอาปลานนจันหลายตัวอยู่ครับ เอาปลดพี่น้อง
ไอ้อุ้ม
เงาแล้ว <laughs> เงาจดนี่เงา ไปพี่น้อง พันจิ๋วลงมาแล้วเรียบร้อย
เตรียมมันอยู่
ได้สามแต้มคอรอได้พูละแต้มครับมือนี่
ตัดผู้ละหลายเทียแต่ได้คนละตัว
ปลามาสั่งให้เบิ่งบัดนี้พี่น้องเอ้ย สั่งปลายังก่อน พันจิ๋ว สั่งอึ๊บ
ดูดบ่เนาะ
เท่าไหร่
จะได้
2 กิโล ปลา ไอ้นวลจันทร์2 กิโล <laughs> ไอ้โกมือสั่น
ตัวใหญ่เบิ้ง
2 กิโล
เอาพี่เอ้ยล้างตัวใหญ่เลย
เอาตัวใหญ่เบิ่งก่อน
เอาบ่
อึ๊บ
โอ้หนัก
3 กิโล4คือ3
สาม
3 กิโล3 ขีด <laughs> ปลา3ตัวพี่น้องเอายังมี
ไปไหม
จิ๋วอีกครับ
ก็งู
ใครอยู่เด็ด เอาบ้านได้ตายตัวนี้ โล5พี่น้องโล6 <laughs> เขาท่า
เดี๋ยว
บ่พลาดบ่พลาดพุ่นแล้วว่าเอ้ยมาตรฐานครับ <laughs> เมื่อนี้บุกกันมาฮอดบ้านพันจิ๋วพี่น้องเอ้ยมาผู้เดียวพระเอกบ่ได้มานำซ้ำได้สรุปแล้วได้ซัดผู้ละแต้มพี่น้องยิงผู้ละหลายเทียอยู่ผู้ละ
มันเลยมึง
2-3 เทียบ่ล่ะแต่ว่าบ่ถึก ปลาไอ้ นุ่นจัน ตัวนั้นเอาไว้ก่อนบ่ทันได้ยิง เดี๋ยวมือรุ่นเขาจังสิมา ซัดใหม่พี่น้อง เขาจังสิมาใหม่
นี่ มันแล้ว
มันแล้วละมือนี้พอได้อยู่ได้กินแล้วล่ะ
พอได้อยู่ได้กิน
ไปครับพี่น้องอย่าไปห่างกันเลยไหมล่ะ อันสำหรับคลิปนี้ก็สิเอาทำนี่เลยพี่น้องเดี๋ยวมือหนาจังสีมาใหม่ครับมาหาพันจิ๋วคือเราครับมือรุ่นมาแท้แน่นอนเราบ้านพ่ออมอยู่ไกลเติบครับต้องใช้เวลา โดนเติบหาฝนทุกค่ำ ไปพอกันไหมคลิปหน้าครับพี่น้อง
คร
สวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีครับ
แก้ว
เยี่ยม
ได้อม
<laughs> เยี่ยมมาก
<laughs> ไปเข้าบ้านพี่น้อง
ครับฝนที่ตกครับ